สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับข้อสอบจริงจปร.ปี 64 ครับ ข้อที่ 83 เรื่องพหุนามและการแยกตัวประกอบครับ ข้อนี้ครับโจทย์บอกว่าถ้าพหุนามครับ px เท่ากับ 6x กำลัง 3 บวก ax กำลัง 2 บวก bx ลบ1ครับ มี x ลบ1เป็นตัวประกอบนะ และเมื่อหารด้วย x บวก1ครับ จะเหลือเศษเท่ากับลบ24 แล้วค่า a บวก b มีค่าเท่ากับเท่าใด เบื้องต้นครับ มีตรงนี้ครับที่สามารถเป็น ตัวที่ไขรหัสลับข้อนี้ได้คือ x บวก1เป็นตัวประกอบครับ นะคำว่าเป็นตัวประกอบคืออะไรยกตัวอย่างเช่น 6 ครับ มีตัวประกอบคืออะไรบ้างลูก อะไรคูณกันได้ 6 บ้าง มี 1 กับ 6 ใช่ป่ะ มี 2 กับ 3 เนี่ยครับ มันคือตัวประกอบของ 6 ซึ่งแน่นอนครับ เมื่อตัวพวกนี้ครับหาร 6 มันจะหารลงตัวถูกต้องป่ะ ใช่ไหมเอ่ยเนาะดังนั้นตรงนี้ครับ ถ้าสมมติ x ลบ1เป็นตัวประกอบของพหุนามก้อนนี้ ดังนั้นแสดงว่า x บวก1ถ้าเอาไปหารพหุนามก้อนนี้ครับ เศษมันจะมีค่าเท่ากับ 0 หรือว่าหารลงตัวนะ หารลงตัวนะครับ ดังนั้นมาดูซิว่าเราได้สมการอะไรจากก้อนนี้นะครับเนาะวิธีการนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเศษเหลือจะเป็นเท่าไหร่นะครับเนาะให้เรานะครับ เอาตัวหารครับเท่ากับ0นะ x ลบ1ครับจับมันเท่ากับ0ดังนั้น x ของเราตัวเดียวจะมีค่าเท่ากับ1เนาะ ตรงไหนเป็น x ในพหุนามครับเอา1ไปแทนทั้งหมดเลยนะลูกนะกลายเป็น6ครับคูณกับ1ยกกำลัง3บวกกับ a คูณกับ1ยกกำลัง2บวกกับ b คูณกับ1แล้วก็ลบ1ครับมีค่าเท่ากับเศษซึ่งข้อนี้มันบอกว่าหารลงตัวเศษมันเป็น0นั่นเองเอ้ามาเช็คซิได้สมการอะไรลูก1กำลัง3ได้1 1คูณ6ได้6เนาะบวกกับ1กำลัง2ได้1 1คูณ a ได้ a นะครับ b คูณ1ได้ b นะครับแล้วก็ลบ1มีค่าเท่ากับ0รูปดู6ลบ1เหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ5เนาะ a บวก b ของเราครับยังไม่รู้สักตัวเลยเนาะ6ลบ1เหลือ5ครับฝั่งซ้ายเป็นบวกย้ายไปฝั่งขวาต้องเป็นลบ5นั่นเอง ได้แล้วครับ1สมการ นะไปกันต่อครับมาดูตรงนี้ครับเขาบอกว่าแล้วไอ้พหุนามก้อนเนี่ยครับหารด้วย x บวก1จะเหลือเศษเท่ากับลบ24ดังนั้นครับจัดการต่อเลย ถ้า x บวก1ครับเป็นตัวหารเนาะเราจับมันเท่ากับ0ถูกต้องไหมลูก x ของเราก็มีค่าเท่ากับลบ1ตรงไหนมี x ครับเอาลบ1ไปแทนนะ 6ครับคูณกับลบ1ทั้งหมดกำลัง3บวกกับ a ครับคูณกับลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย b คูณกับลบ1ครับแล้วก็ลบ1มีค่าเท่ากับเศษก็คือลบ24นะครับเอ้าจัดการซิลบ1ครับถ้ามันยกกำลังเลขคี่ครับคำตอบจะต้องเป็นค่าลบใช่ป่ะดังนั้นแต่1อ่ะยกกำลังอะไรก็ตามมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นข้อนี้มีค่าเท่ากับ6คูณกับใครลบ1เนาะบวกกับลบ1กำลัง2ครับลบยกกำลัง2มีค่าเป็นบวกเนาะแต่มันเป็น1กำลัง2ก็เป็น1แสดงว่า a คูณ1ก็ได้ a นะลูกนะอันนี้ b คูณลบ1ได้ลบ b นะครับลบ1เนาะมีค่าเท่ากับลบ24นะอันนี้6คูณลบ1ครับได้ลบ6เนาะบวก a ครับลบ b แล้วก็ลบ1มีค่าเท่ากับลบ24ลูกตัวเลขครับผมลบ6ลบ1เป็นลบเท่าไหร่เอ่ยลบ7เนาะ a ลบ b ลบ7เท่ากับลบ24ครับตัวแปรให้อยู่ฝั่งเดียวครับ a ลบ b เนาะย้ายจากลบ7อยู่ฝั่งซ้ายครับไปฝั่งขวาต้องย้ายไปบวกลบ24บวก7เป็นเท่าไหร่เอ่ยวิธีการคิดนะครับเนาะเราดูครับลบ24นะพี่ขอเปลี่ยนเป็นลบ10บวกกับลบ14ได้ป่ะได้นะจากนั้นครับอันนี้มันเป็นลบ7ย้ายมาฝั่งขวาต้องเป็นบวก7ครับซึ่ง14กับ7มันเป็น ครึ่งหนึ่งใช่ป่ะ7เป็นครึ่งหนึ่งของ14ดังนั้นเอา14หาร2เป็น7เนาะพอ ลบ14บวก7ครับมันก็เลยเหลือลบ7กับลบเท่าไหร่ ลบ10รวมกันกลายเป็นลบ17นั่นเอง นะ พอได้แบบนี้ครับสมการ2ตัวแปรเนาะเราจะหาใครก่อนดีจะหา A หรือหา B ดีลูกถ้าหา A นะครับเนาะขอเขียนให้ตรงนี้นะครับ ถ้าหา A นะครับเราจะทำสมการให้กลายเป็น B เท่ากับโอเคป่ะแต่ถ้าเราหา B ครับเราจะทำสมการให้เป็น A เท่ากับลูกข้อนี้หาใครดีหา B บ้างละกันเนาะ หา B บ้างละกันนะครับโอ้ ทำเป็น A เท่ากับนะเลือกเลยครับว่าจะเอาสมการสีแดงหรือสมการสีน้ำเงินก็ได้เหมือนกันนะครับในที่นี้พี่ขอเอาสมการสีแดงแล้วกันนะลูกนะจากตอนแรกครับ a บวก b เท่ากับลบ5เนาะเราจะหา b นะครับจะหา b เราต้องทำเป็น a เท่ากับใช่ไหมลูก ย้ายข้างครับจาก b เป็นบวกย้ายมาฝั่งขวากลายเป็นลบเนาะกลายเป็น a เท่ากับ ลบ5แล้วก็ลบ b นะลูกจากนั้นตรงไหนมี b ครับเอา ลบ5ตรงไหนมี a นะลูกนะเอาลบ5ลบ b ไปแทนครับตรงนี้ลูก จะกลายเป็น ลบ5ลบ b นะครับเนาะแล้วก็ลบ b เท่ากับลบ17นะครับสังเกตดูนะครับตรงนี้มันคือ a นะครับตรงไหนเป็น a เอาลบ5ลบ b ไปแทนนะลูกนะ จากนั้นคิดเลขครับ b ลบ b ได้ลบกี่ b ลูกลบ 2b เนาะ ตรงนี้ครับฝั่งซ้ายเป็นลบ5ย้ายไปฝั่งขวาจากลบกลายเป็นบวกเนาะลบ17บวก5กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ลบ12นะครับแต่ละฝั่งมีลบเหมือนกันเลยเอาลบ1คูณเข้านะทั้งสมการนะลูกนะจะกลายเป็น 2b ครับเท่ากับ12ลูก ดังนั้น b เดียวมีค่าเท่ากับ6เพราะว่า2คูณอยู่ย้ายไปหารนะได้แล้วได้ค่า b แล้วนะครับต่อไปจะหาค่า a ครับ แล้วก็เอาค่า b นะครับไปแทนอันไหนก็ได้นะครับขอแทนในอันที่1ละกันเนาะ a บวกกับ6ครับเท่ากับ ลบ5อยากได้ a เฉยๆครับ6อยู่ฝั่งซ้ายเป็นบวกเนาะย้ายไปฝั่งขวาเป็นลบครับ a ของเรามีค่าเท่ากับลบ11ได้แล้วนะค่า a ค่า b นะครับโจทย์ถามว่าแล้ว a บวก b มีค่าเท่ากับข้อใดครับ a คือลบ11เนาะลูกเนาะ บวกกับ b คือ6ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยลบ11บวก6มีค่าเท่ากับลบ5นะa บวก b เท่ากับเท่าไหร่นะครับเท่ากับลบ5เนาะตรงกับข้อไหนเนี่ยตรงกับข้อที่2เลย นี่ วู้